สุดยอดมวยไทยศึกวันทรงชัยชุดที่3คู่นี้ Langsuan Panyuthapoom พบพงศิริ พอร่วมฤดีชกกันที่เวทีลุมพินี กรรมการระดมณบางช้างครับห้ามบนเวที
ยกที่หนึ่งยกที่สอง Round one the second round.
Langsuan แดงเจ้าของฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ ส่วนพงศิริ ฉายาแรมโบ้ครับ กางเกงน้ำเงินมีกระโหลกไขว้อยู่ข้างหน้านะครับ นี่เป็นสุดยอดมวยพันดุไม่มีเกียร์ถอยหลังครับสำหรับพงศิริ ส่วน Langsuan นั้นมา จากจังหวัดพะเยา สมฉายานะครับขุนเข่าไร้น้ำใจอ้าวเสียหลัก ว่ายกแรก เสียหลักซะแล้วนะครับ Langsuan นี่เคยเป็นแชมป์รุ่น108 ปอนด์และ115 ปอนด์ของเวทีลุมพินี ขณะที่ พงศิริหรือว่าแรมโบ้นั้นไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนแต่ว่า แฟนมวยนั้นยกย่องว่าเป็นแชมป์มหาชนนะครับเป็นจอมบู ว่ายิงหมัดสลับแล้วเตะเจาะยางครับ Langsuan แรมโบ้ขยับขยับยังไม่เดินหน้านะครับยังไม่ถึงกับ ใส่เกียร์เดินหน้าเต็มพิกัด ยิงหมัดสลับแล้วเตะขา Langsuan โอ้ยฟันศอกขวาครับ ว่าอัดศอกเข้าที่หน้า
หมดยกที่หนึ่งค่ะ
หมดยกที่ 1ชมกันต่อครับยกที่2 Langsuan กับแรมโบ้พงศิริ เริ่มจะเดินเร็วขึ้นครับวางแข้งซ้ายนำครับแรมโบ้โดนถีบดัก วางแข้งขวา เตะตัด ว่า เตะตัดถึงกับล้มนะครับ Langsuan แต่ว่ายังยิ้มอยู่ ชกจากจังหวัดพะเยาแรมโบ้นั้นจาก นครราชสีมาครับเมืองโคราชวางแข้งขวาสวยครับแรมโบ้ ชกแต่ละครั้งนี่มาโอ้ยยิงขวาครับมา Langsuan ก็มีหมัด คืนเหมือนกันวางแข้งขวาเตะไม่แรงแต่ว่าถึงโหนกแก้มนะครับ ยกกาดสูงและถีบซ้าย Langsuan มาอัปเปอร์คัต เป็นมวยเข่าที่ออกหมัดได้ดีครับ Langsuan ทั้งคู่นี่ถือว่าผ่านสุดยอดฝีมือในยุคเดียวกันมามากมายโดยเฉพาะ Langsuan เคยเอาชนะฮิปปี้สิงห์มณี ตีเข่าน็อกฮิปปี้โดยไม่ครบยกซึ่งถือว่าเป็นความภูมิใจของ Langsuan มากนะครับเพราะว่าฮิปปี้ยุคนั้นคือสุดยอดฝีมือจริงๆ ครับโอ้ยสะดุ้งครับโดนหมัดขวาของแรมโบ้แม่แต่เดินครับดันเข้าไปแล้วเตะขา เกาะติดแล้วแม่แต่ว่าแรมโบ้ถอยออกไปแล้ววางแข้ง ยกปลายปลายยกท้ายๆนั้นจะเป็น
หมดยกที่สองค่ะ End of
พื้นที่ของ Langsuan ครับชมกันต่อครับยกที่3
round
Langsuan ปะทะพงศิริแรมโบ้ แรมโบ้เดินถีบซ้ายนำ ขยับขยับหาจังหวะออกอาวุธ Langsuan วางแข้งเตะกราดเอาไว้ครับ ว่าวางแข้งขวา ใหญ่กว่าครับ Langsuan หัวใจนั้น แรมโบ้ไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว เป็นจอมทรหดถือว่าเป็นนักมวยที่ปอดใหญ่นะครับแรมโบ้วางแข้ง วางแข้งซ้ายสวยครับหลังสวน ในอดีตมีจอมมหาการทองใบเจริญเมืองแต่ว่ายุคนี้เป็นยุคของแรมโบ้พงศิริ เริ่มเดินเข้าใกล้ครับจับมาขึ้นเข่าไม่ได้หลังสวนถีบซ้าย โอ้โหกระโดดเข่าลอยแล้วมีศอกตาม มีเลือดซึมออกมาจากหน้าผากของแรมโบ้นะครับเตะขวาโดนปลายถีบเอาไว้ ยิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ครับหลังสวนอาครับเกาะติดแล้วครับมาแต่ว่ายังเข่าไม่โดนถีบซ้ายถึงยอดอก แทงเข่าซ้ายดึงจังหวะโอ้โหเตะขวา มาเตะ ข้ามศีรษะของพงศิริอาครับ เริ่มจะเดินเร็วออกอาวุธเร็วกันแล้วครับขึ้นเข่าเกาะติดแล้วครับมาแต่ว่าเข่าไม่ถึง จังหวะเข่าของหลังสวนนั้นพงศิริจะผลักออกไป เตะซ้ายหลุดยิงหมัด แรมโบ้นี่ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธจุกจิกกวนใจนะครับ ออกอาวุธไม่สวยแต่ว่าแข็งแรง ดูครับ เดินตลอด ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินโดนแข้งซ้ายของหลังสวน มีเลือดไหล ที่หน้าผากของแรมโบ้นะครับเอาครับขึ้นเข่าซ้ายวางแข้ง หลังสวนถีบสกัดเดินต่อครับแรมโบ้จับได้มา วางแข้ง แม่ขยับจะเตะขวา โดนคืนด้วยแข้งขวาสูง โดนแถวกกหู มาครึ่งหมัดครึ่งศอกครับแล้วเงื้อกงตัวขึ้นเข่าได้ทีหนึ่งครับหลังสวนยกที่4ครับ หลังสวน กับพงศิริหรือว่าแรมโบ้3 ยกยังคู่ขี้นะครับมาแต่ว่าเริ่มจะเข้าพื้นที่เข้าเขตแดนของหลังสวนนักชกจากพะเยาแล้ว แต่ว่า แรมโบ้นั้นยิ่งชกยิ่งแรงนะครับโอ้โหโดนแข้งขวาครับต้องหยุดเอาหมัดขวาซ้ายโอ้ยซึมครับวางแข้งหล่นเลยครับ กรรมการระดมขวางครับแล้วนับ ว่าโดนชุดนี้ของหลังสวน เป๋ทีเดียวครับแล้วเดินเข้ามาดูครับ แรมโบ้ เป๋แต่ว่ายังเดินแม่ต้องระวังครับยังเมาอยู่ หลังสวนขึ้นเข่าโอ้โหเหน็บเข่าชายโครงแล้วถีบซ้าย มายังซึม หลังสวนยังไม่เร่งครับถีบ กลัวจะโดนหมัดสวนเหมือนกันเอาครับหมัด หล่นโอ้โห หล่นคราวนี้ไหวไม่ไหวครับ พงศิริ ไม่ไหวครับกรรมการ ยุติการชกนะครับกรรมการระดมนำบังช้างโอ้โห ไม่ถึง1 นาทีของยกที่4ครับหลังสวนยังไม่ได้โชว์เพลงเข่าพลังเข่าไปซะแล้วครับ
ผมก็ตัดสินในยกที่2 นักมวยทางด้านแดงเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 4
ว่าแรมโบ้ เดี๋ยวชมภาพช้าชัดๆนะครับว่าแรมโบ้โดนชุดไหนครับยังมึนไม่หาย ชนะอย่างงดงามนะครับ ขุนเข่าไร้น้ำใจดูครับหมัดขวาหมัดนี้แล้ว วางแข้งแข้งดอกนี้นี่ เข้าขมับเลยนะครับ แล้วดูครับ หมัดขวาซ้ายแล้ว ไม่ไหวครับโอ้โหโดน2ชุดนี้แพ้ TKO ไปนี่คือยอดมวยไทยเมื่อปี 2530 นะครับ Langsuan Panyuthapoom เป็นหนึ่งในยอดนักชกของศึกวันทรง